เรามีสิทธิ์อะไรได้บ้างหรือเราจะถูก คู่สมรสเราเรียกอะไรได้บ้าง เงินและทรัพย์สินวันนี้ปนกันละ ท่านควรจะต้องหาแล้วว่าเออแล้วอะไรคือของเก่าอะไรคือของใหม่ คิดง่ายสุดดูวันจดทะเบียนสมรสปัจจุบันมีมากกว่าของเก่าเท่าไหร่สันนิษฐานเบื้องต้นปนกันแล้วทำยังไงอาจารย์ต้น วันนี้ถ้าท่านสามารถคุยกับคู่สมรสท่านได้ ทำบันทึกระหว่างสมรส แล้วตกลงกันว่า เงินในบัญชีนะ ชื่อใครชื่อมันนะแบ่งให้เสร็จตอนนี้เลยคนที่กำลังจะจดทะเบียนสมรส ควรจะทำบันทึกก่อนสมรสไหม ตกลงเงื่อนไขแบบนี้ว่าทรัพย์สินใครทรัพย์สินมันทั้งเงินทั้งที่ดินทั้งทุกๆอย่าง แต่มันเป็นความยากในความสัมพันธ์ของคู่รักที่กำลังจะแต่งงานที่จะมาคุยเรื่องพวกนี้ ผมแนะนำว่าให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ ในการขอให้ทำเชื่อผมเถอะคุ้มโดยเฉพาะท่านที่มีธุรกิจครอบครัวผมจะแวะมาธุรกิจครอบครัวเยอะมาก เพราะส่วนใหญ่ทุกท่านในฐานะทายาทธุรกิจ มันจะมีปัญหาและลามมาถึงธุรกิจครอบครัวกระทบพ่อแม่พี่น้องมันไม่ใช่เรื่องเลย เรื่องนี้จึงอยากให้ทุกคนระวังนะครับ อันต่อมา กรณีที่ไม่จดทะเบียนสมรสแต่มีบุตรก็เหมือนกันนะฮะไปนับดูแล้วกันจริงๆมันได้อยู่สองกรณีย้อนวันที่มีบุตรคลอดลูก หรือย้อนไปวันที่ตั้งครรภ์เก็บหลักฐานตรงนี้ไว้ทำบันทึกแยกทรัพย์สินของใครของมันได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้เก็บหลักฐานไว้ ไม่รู้วันหนึ่งจะได้ใช้หรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันอาจจะลิงก์ไปถึงมรดกในอนาคตไม่ได้หย่าหรอก แต่เกิดเป็นมรดก สามีเสียชีวิตและทรัพย์สินอยู่ในชื่อเราเพราะเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมไม่ได้จดทะเบียนสมรสพ่อแม่สามีมีสิทธิ์มาเอาทรัพย์สินในชื่อเรา และท่านไม่ได้มีหลักฐานเลยว่าอันนี้มันมาจากสินส่วนตัวนะอันนี้ต้องแบ่งครึ่งนะ อะไรที่ท่านจะถูกทวงคืนกรณีนี้ ท่านที่ไม่จดทะเบียนสมรสแล้วมีลูกท่านมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกอีกฝ่ายหนึ่งได้อะท่านรู้ละ ท่านเองก็จะถูกเรียกเงินคืนได้ด้วย ทั้งเงินทั้งที่ดินทรัพย์สินทุกอย่าง ที่ได้ หลังคลอดลูก หลังตั้งท้อง หรือหลังจดทะเบียนสมรสนะครับ หลักฐานที่ท่านจะต้องเตรียมในแต่ละเรื่อง หนึ่งถ้าจดทะเบียนโอเค statement หน้าวันจดทะเบียน ยิ่งปล่อยไปนานแบงก์จะเอาให้ท่านไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านควรจะเก็บไว้ก่อนหลักฐานซื้อทรัพย์สินอื่นๆเรื่องหุ้นเรื่องอะไร เงินสดมีอยู่ก่อนแต่ง หลังแต่งซื้อหุ้นจากเงินสดส่วนตัว หุ้นเป็นสินส่วนตัว เอาให้ชัดนะ สินส่วนตัวจากเงินเปลี่ยนสภาพเป็นหุ้น สินส่วนตัวหุ้นเปลี่ยนสภาพกลับมาเป็นเงิน นี่คือหลักฐานตัวอย่างที่ท่านควรจะเก็บไว้